โอเคครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเราผ่านในส่วนของ Enter Books มาแล้วนะครับ Love มาแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็เป็นตำหนักมากกว่ารักนะครับ สุดท้าย ปิดกิจกรรมวันนี้อย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนกับ ส่วนของนิยายที่อภิมหาอลังการที่สุดของเรานั่นก็คือ Everwise นะฮะก็ Everwise ของเราเนี่ยฝากเรียกว่าเรื่องราวผลงานหนังสือเนี่ยเอาไว้แบบอู้ยหลายร้อยหลายพันเรื่องนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ Everwise ของเราก็มีอีกหนึ่งแนวทางเลือกมาให้แฟนๆได้อ่านกันนะครับก็เป็นแนวแบบนิยายแปลจีนกันบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเข้มข้นไม่แพ้นิยายของคนไทยอย่างแน่นอน แล้วก็มีเรื่องราวจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันที่น่าสนใจและน่าติดตามอีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และในวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น ผู้ที่เป็นกูรูและคร่ำวอดอยู่ในตลาด วงการวายของเรามาอย่าง ยาวนานเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเธอจะมาอวยหนังสือสองเรื่องนี้ กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับ เป็นใครไปไม่ได้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องป๊อปปี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่ของน้อง
คุณน้องของพี่ มานะ เรียกได้ว่าก่อนก่อนจะเริ่มมาคุยกันเมื่อกี้เราโห ฟังเรื่องราวของทั้งสองเรื่องนี้เรียกได้ว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับอ่ะปีนี้
ใช่ค่ะ
นี่งานหนังสือของเราในช่วงส่งท้ายปลายปีเอเวอร์วายของเรามีหลากหลายเรื่องราวมานำเสนอแต่ว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ป๊อปปี้คัดสรรมาแล้ว
ใช่
จากการอ่านและการซึมซับมาอย่างเรียบร้อย
ใช่
เรียกได้ว่าจะต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนอ่ะ
ต้อง
มาเรื่องแรกนะครับกับเรื่องกระบี่คู่หานซานเล่มที่หนึ่ง
หนึ่ง
นะฮะ
ใช่ค่ะ
บอกก่อนว่าอันนี้มีกี่เล่มเอ่ย
มีสามเล่มจบค่ะเรื่องนี้
สามเล่มจบแต่ว่าในงานหนังสือของเราจะ launch
เล่มหนึ่งก่อน
เล่มที่หนึ่งอ่ะมาเข้าเรื่องเลย เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
โหเข้าเรื่องเร็วจังเลยอ่ะ
เอาเลย
เรามาเริ่มเล่าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะคือ
เอาเป็นเป็นแนวไหนก่อนต้องบอกว่าเอาเป็นแนวไหนก่อน
อ่ะ คือหานกระบี่คู่หานซานนะคะเล่มหนึ่งเราจะเป็นแนวแปลจีนโบราณที่เป็นค่อนไปในทางยุทธภพ
อ่า
moment จะคล้ายๆตัวพันศาสตร์แต่ว่าจะมีเพิ่มเรื่องเวทมนต์คาถาที่ตัวละครใช้แล้วก็จะมีขี่กระบี่เหาะเหินเดินอากาศขี่เมฆเหมือนดราก้อนบอลน่ะ
อ่านึกออกนึกออกแบบแนวแบบไซอิ๋วผสมดราก้อนบอลคือแบบมีวิทยายุทธมีพลังพิเศษอะไรแบบนี้เลย
ใช่จะมี ใช่ ใช่แล้วตัวพระเอกเราก็คือจะเป็นคนที่เก่งมากจนแบบได้รับการขนานนามว่าแบบโหเป็นยอดกระบี่แห่งเขาหานซานนะอะไรอย่างเงี้ยเลยในเรื่อง
อืม เขาหานซานนี่คือเป็น ชื่อเราคุ้นเหมือนกันเนาะ
ใช่
อ่ะเราเราได้ยินมาจากหลากหลายเรื่องราวเหมือนกันนะแบบยอดสปุกเขาหานซานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็นี่ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากระบี่
ใช่เหมือนแบบ
อยู่บนจุดสูงสุดเลย
ใช่เหมือนแบบเป็นเจ้ากระบี่แต่แบบไม่ถึงขั้นเป็นเจ้าสำนักอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคนแบบมีความสามารถเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า มี เหมือนเหมือนจันเจ้าในปาวุ้นจิ้นอ่ะคือเก่งกาจมากๆเงี้ยอ่า
อ่ะ ใช่ใช่แล้วเรื่องมันเริ่มต้นคือว่ามีอยู่วันหนึ่งคือตัวพระเอกคือตัวพระเอกของเราเนี่ยค่ะเขาเป็นเจ้าก็เป็นเจ้าวิทยายุทธหานซานเนาะคือตัวพระเอกของเราคือเขาอะอยู่เหมือนกับเป็นคู่บำเพ็ญการอยู่กับตัวนายเอกก็คืออยู่บนยอดเขายอดหนึ่ง
อ่า อ่าอ่าอยู่บนยอดเขา
ใช่คือเขาหานซานคือมันจะเป็นเหมือนเป็นเขาเยอะๆแล้วก็จะมีหุบเขาแล้วก็จะมียอดเขาเงี้ยค่ะแล้วคือตัวพระเอกกับนางเอกเขาอยู่บนยอดเขายอดนึงทีเนี้ยเหมือนกับวันหนึ่งอยู่ๆพระเอกเราก็ไปทำภารกิจตามปกติเนาะแบบเป็นจอมยุทธอะไรเงี้ยไปทำภารกิจแล้วทีนี้พระเอก
อ่าอ่าอ่า อ่า ไปทำ quest ไปทำ quest เออเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บเวลอ่า
<laughs> เก็บแต้มเก็บเวล ใช่แล้วพระเอกเราก็คือไม่ได้กลับมาแล้วกลายเป็นว่าคือนายเอกอ่ะคือนายเอกไม่ได้คิดอะไรคือตอนแรกก็เข้าใจว่าเออเขาอาจจะใช้เวลาทำภารกิจเพราะว่าเขาคราวนี้คือเขาต้องไปสู้กับเหมือนแบบเป็นจอมปีศาจที่เหมือนจะกำลังจะกลับมาเกิดใหม่ใช่ใช่
อ้าว อาจจะใช้เวลานานอ่าใช้เวลานานอ่าต่อสู้กันยืดยาวอย่างงี้
นายเอกก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือรอพระเอกอยู่แหละอะไรเงี้ยทีนี้มีอยู่วันหนึ่งดันมีเหมือนกับลูกศิษย์ในสำนักนั่นแหละเดินทางมาแล้วก็มาบอกพระเอกมาบอกนายเอกของเราว่าแบบเออเนี่ยอยากผู้อาวุโสนะเชิญไปงานบำเพ็ญแบบงานคล้ายๆเหมือนเชิญไปงานศพของพระเอกเพราะว่าพระเอกตาย
เออ เออ อ้าว อ้าว
ใช่ณจุดนั้น
อะไรวะ
ณจุดนั้นนายเอกก็แบบเอ๊ะ
เอ๊ะอะไรวะนี่ยังแบบเอ๊ะอะไรวะ
คือ คือตอนที่ ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเรื่องเลยจ้า
เออ
คือนายเอกก็แบบมีความเอ๊ะในใจแบบเอ้ยแต่คือนายเอกไม่นายเอกไม่เชื่อนะว่าพระเอกตาย
เออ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 
คือนาง คือนายเอกจะแบบไม่มีทางคือถ้าตายต้องต้องมีศพใช่แล้วเก่งมากแล้วถ้าตายต้องมีศพแต่นี่คือศพก็ไม่มีมีแต่แบบเชิญไปทำพิธีอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่นายเอกก็ไปแล้วด้วยความที่เขาเชิญอะไรเงี้ย
เขาเก่งขนาดนั้นน่ะเออ อ๋อ
นายเอกก็ไปพอไปไปแบบไม่เชื่อ
คือไปด้วยความที่ยังไงก็ไม่เชื่ออยู่ดีแต่แค่แต่คือว่าอยากรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไม่ไม่เชื่อว่าเขาตาย ใช่ ถูกต้องเลยแล้วคือตัวอย่างที่บอกว่าตัวพระเอกจะเป็นคนเก่งแต่ว่าตัวนางเอกอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่แสดงออกเลยว่าตัวเองแบบ
อ่าอ่า อ่า มีความสามารถอะไรเงี้ยอ่า
ในวิทยายุทธอะไรแบบนี้คือไม่ใช้กระบี่อะไรเงี้ยคือนางจะไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ามาสู่ในโลกของแบบยุทธภพหรือออกมาสู่แบบต่อสู้อะไรกันเขาก็จะอยู่บ้านสวยๆ
อ่าอ่า <laughs> ชอบชอบความแบบอยู่บ้านสวยๆ
ใช่เขาจะอยู่บ้านสวยๆใช่เขาอยู่บ้านสวย
ก็คือแบบอยู่เป็นดูแลบ้านเรือนอะไรเงี้ยอ่ะพระเอกมีหน้าที่ออกไป
ๆใช่ปลูกปลูกใช่
เก็บผักเก็บปลาต่อสู้อะไรเงี้ยอ่า
ใช่นางเอกก็จะอยู่บ้านแบบปลูกต้นไม้เลี้ยงปลา
ปฏิบัติพัดปลิวอะไรไปอ๋อ
ถูกอะไร แล้วคือพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนอะตัวนายเอกก็เลยต้องออกไปเหมือนกับอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกแหละแล้วก็มีเรื่องให้นายเอกอะต้องเข้าไปสู่การประลองการประลอง
ก็คือมีเริ่มการพัวพันละอ่าต้องเข้าไปสู่ยุทธจักรยุทธภพอะไรอย่างนี้ละอ่า
ใช่ ถูกต้องบอกว่าพอตัวพระเอกเราเก่งเนอะแล้วพอพระเอกตายมันก็มีหลายคนมากที่อยากขึ้นมาแทนตำแหน่งนั้น
อ่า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 
ใช่แล้วตอนพระเอกตายเขาทิ้งกระบี่ไว้เป็นกระบี่ของพระเอกเลย
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยกระบี่นั้นอ่ะมันดันถูกจับมาเป็นของรางวัลในการประลองตัวนายเอกก็เลยมีความรู้สึกว่าเออฉันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแหละว่าพระเอกจะตายหรือจะไม่ตายแต่ถ้าเกิดตายจริงๆหรือต่อให้อยู่ตอนนี้แต่เขาไม่ได้อยู่กับเราไง
อ๋อ เออ
เราก็มองว่ากระบี่อันนั้นอ่ะคือเหมือนเป็นของต่างหน้าชิ้นสุดท้ายของเรา
ของต่างหน้า ของคนรักด้วยอ่
ใช่ใช่ นางเอกก็เลยไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยออกมาแต่ว่าฉันต้องออกแล้วรอบ
ถึงเวลาละ
ใช่
ที่ฉันจะต้องแสดงความสามารถที่แท้จริงอย่างนี้
ถูกต้อง moment เหมือนสมบัติของสามีฉันน่ะฉันก็ต้องฉันเป็นภรรยาฉันต้องเก็บไว้
อ่า ความรู้สึกเหมือนไอ้นี่เลยอะเคยเคยเคยดูวันพีซป่ะเหมือนผลไม้ปีศาจของเอสอะแล้วตายไปแล้วแบบกลายไปอยู่ในโคลอสเซียมอะและชาโบแบบต้องไปเอาแล้วอะเออ feel นั้นเลยอะ
ใช่นางเอกก็เลยต้องแบบเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องแบบการประลองแล้วก็เหมือนตอนจุดเนี้ยค่ะทุกคนจะได้ค่อยได้เห็นว่าแบบเฮ้ยนางเอกจริงๆก็แบบไม่ได้กากหรือแบบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะ
เออ อ่า ฉันไม่ได้ง่อยเปรี้ยเสียขาเลยนะ
ถูกฉันไม่ได้เป็นคนสวยๆที่ให้คนอื่นดูแลนะคือฉันก็มีความสามารถแต่มันจะค่อยๆโผล่มาทุกคนก็
อ่า ทีละนิดทีละนิด
ใช่ทุกคนก็จะได้ค่อยๆเห็นเหมือนกับความสามารถของตัวนางเอกจากคมในฝักเราก็จะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆก็คือต้องลุ้นไปว่าแบบเอ้ยอันนี้นางเอกจะรอดไหมจะผ่านไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะพูดถึงเรื่องราวความสนุกวิทยายุทธการต่อสู้เนี่ยอย่างที่น้องป๊อปบอกมาก็คือจัดหนักจัดเต็มน่าสนใจอย่างแน่นอนเรื่อง moment ความรักเป็นยังไงบ้างอ่า
หืม ต้องบอกว่าคือตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยคือเรื่องนี้เรามีลงทดลองอ่านด้วยเนาะคือตั้งแต่นักอ่านได้ลองเห็นตั้งแต่แรกเลยคือเป็นใครอ่านแล้วก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคือเนี่ยมันไม่ได้แบบมันไม่ได้มองแค่แบบเป็นคู่หูนะมันคือรักเขาแล้วอ่ะคือตัวพระเอกอ่ะ
อ่า รักเขาแล้วเขาใช้คำว่ารักเขาแล้วเลยอ่ะ
ใช่รักเขาแล้วเลยคืออย่างที่บอกว่าหาเขาหานซานมันจะมีหลายๆเทือกเขาเนอะแล้วเหมือนกับเขาหานซานมันจะค่อนข้างอากาศหนาวแล้วคือตัวนางเอกจะเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาว
เออ เลือดน้อย
ใช่ฉันฉันชอบอยู่กับอากาศอบอุ่นพระเอกก็จะโอเคเธอชอบอากาศอบอุ่นใช่ไหมฉันกางแบบขายเวทไว้เพื่อให้แบบแค่เขานี้ที่เธออยู่กับฉันหรือแบบที่เธออยู่อย่างเงี้ยแค่เขา
เลือดน้อยขี้หนาวอะไรเงี้ย เออ เออ โอ้โห รักรักเอยอ่ะ
ใช่ แบบแค่
รักเอยแหละ
แค่เขานี้ที่เธออยู่นะที่แบบ
โอ้โห
ที่จะแบบอุดมสมบูรณ์แล้วเขียวชอุ่มจะมีต้นไม้ขึ้นมีบ่อปลาเขา
เพื่อเธอคนเดียว
เพื่อเธอคนเดียว
ใช่เพื่อเธอคนเดียว ถูกต้องคือเขาจะแบบอย่างนี้แบบทำให้เลยอย่างเงี้ยแล้วคือในเรื่องจะมีคนที่เขามาบรรยายตรงจุดเนี้ยค่ะจะเป็นแบบศิษย์น้องในสำนักเขาก็จะมีความบรรยายว่าเออเนี่ยการที่ต้องคงขายเวทอันนี้ไว้มันต้องใช้ผลึกที่เป็นแบบผลึกแก้วชั้นสูงเนี้ยสามหมื่นก้อนอะไรเงี้ยแต่คืออย่างคนอื่นอะแค่แบบเจอแค่แบบผลึกแก้วธรรมดาแค่แบบสองสามก้อนก็คือหายากแล้วแต่นี่คือพระเอกหามาสามหมื่นก้อน
อุ้ย อ่า เออเออเออ อีพระเอกไปหามาสามหมื่นก้อนอ่ะ
เพื่อที่เพื่อที่ทำให้อากาศในหุบเขาในเทือกเขาอันนั้นนะยอดเขาอันนั้นเออ
ก็รักแหละดูออก
ใช่ ทำทำเพื่อให้เทือกทำให้ยอดเขาอันนั้นนะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี
ก็รักแหละทำขนาดเนี้ย
ทั้งปีเลยนะถ้ามองจากมุมสูงก็คือจะเห็นแค่ยอดเขานี้เขียวชอุ่ม
อุ๊ยอย่างนั้นคือไม่ยิ่งไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมจากตัวตัวนายเอกของเราเนี่ยที่ไม่ได้
ไม่ได้เอาตัวเองเข้ามาสู่โลกนี้
ไม่ได้เอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงหรือว่าไม่ได้อะไรคือฉันใช้ชีวิตสวยๆไปวันๆจากการดูแลของแบบผู้ชายที่รักฉัน
อืม ใช่ perfect
ขนาดนั้นนะเนาะ
ผู้ชายที่รักฉันแหละฉันดูออกเนี้ย
ใช่
การเสียคนดีๆไปมันไม่ได้อ่ะ
ใช
แล้วก็คือ่เขาต้องเชื่ออยู่แล้วแหละว่ามันไม่เขาไม่ตายหรอก ถึงจะต้องไปสืบหาความจริงนึกออกปะ
ใช
ถึงยอม่เอาทุกอย่างที่เขามีปลดเปลื้องทุก skill ที่เขาต้องต้องโชว์ศักยภาพ
ถูกต้องเลย
เพื่อไปตามหาความจริงว่าคนที่เขารักน่ะหายไปไหน
ใช่แล้วประเด็นต่อมามันจะมีปมอีกนะคือพอเขาเข้าพอนางเอกเราเข้าไปสู่อยู่ช่วงการประลองใช่ไหมคะ
อืม อ่า
นางเอกนางเอกเราจะไปเจอศิษย์น้องคนนึงที่มองปาดเดียวรอบแรกคือนางเอกก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศทุกอย่างเหมือนพระเอกมาก
แต่ว่าอีคนเนี้ยเป็นใครดีกว่า
ใช่
ต้องไปติดตามกัน
ถูกต้อง
ยั้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะเพลินกันอีกนะฮะอ่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้อย่างที่น้องเอ้ยสนุกนะ
ใช่
คือพระเอกทำไมพระเอกมันถึงรักเอยอ่ะ คือนึกออกป่ะท่านผู้ชมคือ
คือรักแหละ
พูดว่าไม่รักคือตีปากอ่ะ
คือคือต่อให้เขาไม่พูดแต่การกระทำถือมาหมดแล้ว
เออมันมันเออ นึกภาพตามนะหุบเขาที่มีแต่หิมะแต่มีอีอีเขาแท่งเนี้ยที่แบบ
เขียวชอุ่ม
เขียวชะอุ่มเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นกบินมีแบบบ่อปลาคือแบบ
ใช่
รักแหละดูออกนะก็นี่แค่เล่มหนึ่งนะ
ใช่
เรื่องราวยังน่าสนใจแต่ว่าที่น้องป๊อปเล่ามาเป็นแค่โครงๆเท่านั้นนะครับ
ใช่
มันจะมีการสืบสวนสอบสวนการแบบไปตามหาความจริงและที่สำคัญคือ moment ของคำว่ารัก มันอีกเยอะอย่างแน่นอนนี่เป็นแค่ส่วนเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอ่ะใครที่สนอกสนใจแนวแนวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าไปชมกันได้ในงานหนังสือมีหนึ่งเล่ม
ใช่ค่ะ
เล่มที่หนึ่งนะครับกับเรื่องกระบี่คู่หานซานเล่มหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะมาต่อกันเรื่องราวของความรักกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ กับเรื่องนี้ที่มีชื่อว่ารัชทายาทบัญชาอ่ะเรื่องนี้เรื่องราวมันเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าเอวายรอบนี้เราเป็นแปลจีนโบราณทั้งคู่เลยแต่ว่าอย่างกระบี่คู่หานซานเราจะเป็นยุทธภพเนอะแต่พออันนี้เรา
ครับ อ่ะยุทธจักรพลังกำลังภายในมาจ๋าๆเลย
ใช่ ใช่ใช่ รัชทายาทบัญชาคือเราจะกลับมาในจุดที่เป็นในรั้วในวังของจีนโบราณและ
ก็คือเป็นเป็นเป็นจีนแบบปะอ่ะเขาเรียกว่าจีนแบบความเป็นจริงละอ่ะไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้แบบเป็น
ใช่ ใช่ใช่
ฤทธิ์เดชอะไรละอ่า
ถูกต้องเป็นจีนโบราณที่เป็นเรื่องในรั้วในวังคือตัว
อืม
คือตัวพระเอกของเราเรื่องเนี้ยค่ะเป็นพระเอกของเราเป็นรัชทายาทแล้วตัวนางเอกของเราเป็นเหมือนลูกชายของเจ้าแคว้น
อืม พระเอกเป็นรัชทายาทก็คือเป็นลูกฮ่องเต้
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะพี่โอเข้าใจถูกเนาะแล้วก็นายเอกเนี่ยเป็นลูกเจ้าเมือง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค
เป็นประมาณนั้นแล้วคือเขาอะมีเหตุให้ต้องเจอกันเพราะว่าตัวจริงๆเรื่องเบื้องต้นเลยคือตอนแรกพี่สาวของนายเอกโดนวางแผนมาว่าต้องได้แต่งงานกับพระเอกที่เป็นรัชทายาท
อืม ก็คือ พระเอกที่เป็นจะเป็นว่าที่ฮ่องเต้เนี่ยจะต้องแต่งงานกับพี่สาวนายเอกอ่า
ใช่เหมือนกับเหมือนก็ก็ดองกันเนาะแบบว่าเจ้าเมืองกับฮ่องเต้
ก็ก็ feel เออเออเออเหมือน feel แบบเหมือนละครไทยอะเอาง่ายๆก็คือแบบฉันจะดองเอาไว้เพื่อแบบอนาคตครอบครัวจะได้แบบ
ใช่ใช่ก็ ใช่ ใช่เลยแบบ
เติบใหญ่อะไรอย่างนี้
ถูกต้องทีทีนี้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บคือพระเอกก็ได้เห็นนายเอกตั้งแต่ตอนแรกในวังเลยเขาก็มีความแบบอุ๊ยรักแรกพบคือเขาชอบตั้งแต่แรกเลย
เออ เบื่อ นายเอกเรื่องเนี้ยมาถึงก็มีผู้ชายหลงรักเลยอ่ะแบบ ไม่ชอบเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือจริงๆมันในเรื่องเนี้ยพระเอกเราก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับพี่สาวเขาและนางเอกของเราก็ไม่ได้อยากจะให้พี่สาวฉันแต่งงานกับพระเอก
อ่ะแล้วแล้วตัวพี่สาวเขารักเอย
ไม่เหมือนคุมถุงชนเลยเพิ่งเคยเพิ่งเคยเจอใช่ไม่ได้มีความรักอะไรใดๆทั้งสิ้น
อ๋อเขาก็ไม่ได้มี อ๋อโอเคโอเค
ใช่คือตัวนางเอกก็จะมองว่าฉันอยากให้พี่สาวฉันได้แต่งกับคนที่พี่สาวฉันรัก
คือจริงๆอ่ะตัวตัวนายเอกอ่ะคือรักพี่สาวมากแหละอยากให้เขาไปเจอคนที่รักเขาและเขารักรักพี่สาวเช่นกัน
ใช่ ดีใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่อยากให้มันอยู่แบบเป็นเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างเงี้ยใช่
อ่ะนึกออก
นางเอกก็เลยเหมือนนางเอกก็วางแผนไม่อยากให้พี่สาวแต่งพระเอกก็วางแผนว่าฉันก็ไม่อยากแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้ามาอยู่ในลูปของแบบในวังด้วยกันเหมือนกับเข้ามาเจอกันแล้วเหมือนพระเอกเราอ่ะจะเป็นคนเหมือนกับ
อืม อืม อืม
เขาจะวางแผนทุกอย่างเพื่อที่จะได้ขึ้นครองราชย์โดยสมบูรณ์ในตอนจบเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเขาเป็นลูกของฮ่องเต้ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าฮ่องเต้ต้องมีลูกอีกหลายคนตรงเนี้ยจะมีช่วงชิงไหวชิงพริบว่าเออแล้วแล้วกับองค์ชายองค์อื่นอะ
อ๋อ อ่าอ่านึกออกนึกออก อ่ะ
ที่เขาอยากได้บัลลังก์เหมือนกัน
มันจะมีแบบอีรัชทายาทเบอร์สองเบอร์สามเมียนู้นเมียนี้อ่ะ
ใช่ใช่แบบ ถูกถูกแบบคนนี้เป็นลูกเมียนี้คนนี้เป็นลูกคนนี้
ฉันจ้องละอ่ะถ้าอีนี่พลาดปุ๊บกูต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งพระเอกของเราก็ต้องวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าทำยังไงฉันถึงจะแบบผ่านพวกอุปสรรคพวกเนี้ยแล้วก็ขึ้นเป็นฮ่องเต้ตามที่ฉันวางไว้
อุ้ยซึ่งแสดงว่าพระเอกก็คือฉลาดมาก
ถูกต้องเรื่องนี้คือพระเอกแบบว่าฉลาดแล้วก็วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วคือนางจะมีความ
อ๋อ
ยังไงดีแบบทุกอย่างคือเขาคิดไว้หมดแล้วแล้วเขาวางแผนแบบเห็นเป็น step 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 แล้วเขาก็มีความใช้คนเป็นอะเลือก
อ่า
เลือกวางแผนอย่างนี้ใช้คนนี้เลือกวางแผนอย่างนี้ใช้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือแสดงว่าไม่ได้เป็นแค่เรื่องความรักง่ายๆแล้วนะ
ใช่
มันเป็นเรื่องเกมการเมืองละ
แล้วมันก็จะเข้มข้นเข้มข้น
เออแล้วมันจะมีการวางแผนอันนี้ต้องแก้ด้วยแบบนี้เจอแผนนี้มาจะต้อง
ใช่ ใช่
อ่า
แต่เรื่องรักเขาก็ไม่เบานะอย่างที่บอกว่าเขา
เมาสิเมาสิ
อย่างที่เขาอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าเขาอะชอบนายเอกตั้งแต่แรกเจอ
ยังไงเมาสิเมาสิ เรื่องก่อนคือขอโทษนะอ่ะมึงสร้างเขา <laughs> ให้เขาไปแล้วอ่ะเรื่องนี้พระเอกของดิฉันเป็นไงบ้าง
คือเรื่องเนี้ยพระเอกจะ
องค์รัชทายาทเนี่ย
เขาด้วยความที่บอกว่าเขารักตั้งแต่แรกใช่แผนทุกอย่างที่เขาวางจากตอนแรกที่แค่แผนชิงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีนายเอกเข้ามาอยู่ในลูปแล้วฉันจะทำยังไงให้นายเอกเข้ามาอยู่ในลูปฉันอยู่ในแผนการฉันด้วย
เขารักเอยตั้งแต่ตอนแรก ต้องบอกว่า แผนแรกอ่ะชิงบัลลังก์แต่แผนต่อมาชิงหัวใจอ่า
ประมาณนั้นเลย
ต้องชิงหัวใจกันละ
ใช่ค่ะเขาก็จะวางแผนตรงนั้นให้นายเอกเข้ามามีส่วนในชีวิตฉันด้วยเขาก็จะมี
อืม
moment กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักอย่างเช่นแบบเห็นนายเอกชอบอะไรฉันจะหามาให้แหมก็เขา
อ่า อ่าก็ก็เปย์ก็ลูกก็ลูกฮ่องเต้อ่ะอยากได้อะไรก็ได้อย่างงี้
ใช่ก็จะมีนางเอกมาอยู่ในลูปตรงนั้นก็จะตามใจกันแล้วก็จะข้างรักเหมือนกัน
อืม ข้างรัก
<laughs> ถูกต้อง
พระเอกสองเรื่องนี้เขาเป็นอะไรอ่ะเขาแบบเขารักเอยกันแบบอะไรเดี๋ยว งุนหงิดปะ
ข้างรัก
งุนหงิดเนาะดีมแบบไม่โอเคเลยอะแบบทำไมชีวิตไม่มีอย่างนี้วะ
ไม่ไม่ ใช่ ตอนอ่านก็จะมีความแบบ
ชีวิตแบบไม่มีใครแบบรักอะไรกับเอยขนาดเนี้ย
ใช่ก็อยากเจออะไรอย่างนี้เหมือนกัน อยากมีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ใจเย็นนะ
คือ
เออชอบอ่ะ
คือคือเวลาอ่านแล้วเราเห็นว่าแบบอุ้ยเขาหวานกันจังเลยฉันก็จะมีความแบบ
แล้วเสร็จปุ๊บมามองตัวเองชีวิตกูนี่แม่ง
แบบมีหน้าที่แค่มองเขาอย่างเดียวแต่แบบอย่างนั้นไม่ได้แบบข้าอยู่
เฮ้ยแต่ว่าพอมาฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้เรื่องแรกเลยนะ ก็เรียกว่าพระเอกก็น่าสนใจ character แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องราวความรักที่เป็นการต้องการเอาความรักจากตัวนายเอกนะมาให้ได้
พระเอก ใช่
และสุดท้ายก็คือความเข้มข้นของการชิงไหวชิงพริบ
ใช่
การเอาชนะในเรื่องของการวางแผนเกมการเมืองต่างๆรับรองได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่ค่ะ
ที่น่าสนใจอ่ะงานหนังสือครั้งนี้กี่เล่ม
ถ้าเป็นเรื่องรัชทายาทบัญชาออกเป็นแพ็คคู่ค่ะสองเล่มจบเลย
อ่า อ๋อสองเล่มจบเลย
ซื้อทีเดียวจบปิ้งไม่ยืดเยื้อจบ
ไม่ยืดเยื้อ ไม่ยืดเยื้อ
ใช่
รักเอยฟินฟินจบ
ปกสวยมากด้วย
อันไหนอ่ะ
ปกคู่กันสวยมาก
อ่าอันนี้ของลายอะไรนะ
อันนี้หานซาน
สร้าง
อันนี้หานซานนะครับ
ค่ะเป็นเลโก้หานซาน
สร้างภูเขาเพื่อเธอเนาะ
อันนี้คือสร้างภูเขาเจ้าหญิงดิสนีย์คืออันนี้
ใช่
อันนี้คือรักเอยฮ่องเต้อ่า
ทายาทรัก เปลี่ยนชื่อซะ
เป็นแบบว่าแนวแนวรักเอยของฮ่องเต้นะอันนี้ก็แบบสร้างเขาเพื่อคนที่คุณรักนะคะอ่ะนะครับอ่ะนอกจากสองเรื่องนี้แล้วป๊อปอยากจะฝากเรื่องไหนของ เอเวอร์ไว สำหรับงานหนังสือในปีนี้บ้าง
อ่ะก็เรามีนิยายจีนแล้วเนอะคือในงานหนังสือรอบนี้เราจะมีนิยายจีนอยู่อีกสองเรื่องแต่ว่าเรื่องที่จะแนะนำเลยก็จะเป็น
ครับ
Tuning Code โปรแกรมรักโปรแกรมลับ Return รักเล่มสามเล่มจบแล้ว
อ่าเล่มจบแล้ว
ใช่ทุกคนก็จะอ่ะติดตามความรักของเขามาตั้งนาน
ก่อนหน้านี้เราเราคุยกันมาหลายรอบแล้วแหละสำหรับ Turning Code เนี่ยก็ที่สำคัญเลยหน้าปกหน้าปกสวยมากจริง
ใช่
หล่อไม่หล่อ
พระเอกหล่อ หล่อทั้งหล่อทั้งสอง
เออ
ไม่ได้หล่อแค่พระเอก
ปกคือปกดีคือ
อืม
สวยอ่ะหน้าปกดีมากเลยอืม
ใช่แล้วนี่ก็เป็นเล่มจบเลยค่ะจะได้เห็นแบบจุดจบแบบชีวิตรักของเขาแล้วก็เรื่องอะไรของเขาไป
อ่า ว่าจะ ลงเอยรักเอยกันยังไง
ใช่แล้วก็เรื่องต่อมาจะเป็นนิยายไทยบ้างเนอะ
เออมาฝั่งบ้านเรากันบ้างอ่ะ
ใช่ก็ ชื่อที่คนที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีอย่างคุณชิฟฟ่อนเค้ก
อ่า
ก่อนหน้านั้นเขาเคยฝากงานไว้หลายเรื่องเนอะเล่มนี้ที่ออกใหม่ในงานหนังสือจะเป็นเล่มต่อจากตัวเรื่องเรียวอัลฟาเล่มนี้ก็จะเป็นเรียวมาเฟียหนึ่งเล่มจบออกทีเดียวก็จบเลย
อ่าฮะ อืม แสดงว่าเราเราต้องตามอ่านจากเล่มก่อนไหม
มันจะเป็นตัวละครคาบเกี่ยวกันใช่ค่ะต่อเนื่องกันเขาจะมีโผล่มาวับวับแวมแวมคืออ่านต่อกันได้ดี
ต่อเนื่องกันอ่ะ อ่าอ่าอ่า ก็จะยิ่งเพิ่มอรรถรสอ่า
ใช่ก็จะสนุกมากขึ้นไปอีกแล้วก็จะมีอีกเรื่องที่เป็นนิยายไทยคือภาวะรักซ้อนเรื่องนี้ก็หวานแหววพระเอกคลั่งรักเหมือนกันภาวะรักซ้อนของคุณสวารี
ของใครอันนี้ของใคร อื
ใช่คือเขาจะคุณสวารีเขาจะเด่นเรื่องการ
ม
เรื่องพระเอกคลั่งรักเหมือนกันข้างในก็จะหวานแหววใครชอบแบบรักแนวแบบรักโรแมนติกหวานๆอะไรเงี้ย
อืม หวานหวานรักเอยอ่า
ใช่เรื่องนี้เลย
น้ำตาลเยอะๆหน่อยอ่า
ใช่นางเอกสายน้องก็คือเรื่องนี้เลย
อ่ะรูปหัวตัวเล็กอะไรเงี้ยดูตัว
ใช่อายุน้อยกว่า
ตัวเล็กตัวน้อยอย่างงี้อ่ะ
แล้วพระเอกสายเปย์ก็เรื่องนี้เลย
อ่ะนะครับก็เรียกได้ว่ายังไงงานหนังสือสำหรับปีนี้ก็อัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอนสำหรับทุกแบรนด์ในเครือแจ่มใสของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Enter Books นะครับของฝั่ง Love นะครับตำหนักมากกว่านั้นแล้วก็ปิดท้ายกันป๊อปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Everwise นั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับฝากไว้ด้วยกับงานหนังสือของเราในปีนี้นะครับกับโปรโมชั่นช้อปปิ้งเอาใจสำหรับแฟนๆนักอ่านของเรานะครับช็อปครบทุกหกร้อยบาทนะครับก็จะมีนี่เราเอาเราเอาลาย
เอ็นว่า นี่นี่อันนี้
เอเวอร์วายนี้นะครับ ก็เป็น
มุงมิง
มุ้งมิงนะฮะชุด gift set ที่มีช้อนส้อมแล้วก็ตะเกียบ เป็นชุด New Normal
ใช่ค่ะเหมาะกับช่วงนี้
เอาไว้ใช้ ออกในช่วงนี้นะใช้เป็นของเราเองปลอดภัยสุดนะฮะก็อ่ะอันนี้ก็คือเป็นตะเกียบช้อนส้อมเอาไว้รับประทานอาหารนะครับน่ารักมีสี่ลาย
ใช่ค่ะ
จากทั้งสี่แบรนด์ในอ่าแจ่มใสเลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้คือ รักมากเลยอ่ะ เพราะเราพูดกันของดิฉันเองอ่ะ
เออรักก็รักคู่กันแต่นี้ขอสารวัตรละกันเนาะ
พี่พี่เอากระตุย
อ๋อโอเคจ้า
พี่รักกระตุยนะฮะอ่ะก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะได้รับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบอกน้ำนะครับ ทรงพิเศษนะ อันนี้ไม่ไม่ค่อยได้เห็นทรงแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เก๋ๆเท่ดีพี่ว่าเท่ดีเท่ดีอันนี้น่ารักนะครับ
เท่ดีนะ
แล้วก็สุดท้ายครับโปรโมชั่นใหญ่สุดก็คือสองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาท
ก็คือเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น book box อ่ะเป็นกล่องใส่หนังสือใส่อื่นๆใดๆ
ก็
อุปกรณ์อื่นๆใดๆที่อันนี้คือใหญ่มากนะ
ใช่ เอาไว้เก็บเงิน
อุ้ยสาธุเก็บเงินเก็บทอง
ไม่ ไม่ก็เอานี้ไว้เก็บเงินเพื่องานหนังสือเราต่อไป
อ่า ขายของเก่งนะครับอ่ะแน่นอนครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ ครั้งที่ ยี่สิบห้า พบกันแน่นอนกับบูธของแจ่มใสในบูธ ดี ดี หนึ่งห้า นะครับ ดี ดี สิบห้า นั่นเองนะครับ ที่อาคาร Challenger Hall สอง Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
เมืองทองธานี
เจอกันได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนจนถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็รับรองได้ว่าทุกเรื่องราวทุกแบรนด์ขนกันมาโปรโมชั่นลดกันแบบกระหน่ำ summer sale นะฮะจัดหนักจัดเต็มเอาคืนช่วงโควิดกันนะฮะกลับมามอบความสุขความสนุกให้กับแฟนๆนักอ่านแจ่มใสแน่นอนสุดท้ายวันนี้ไงก็ต้องขอขอบคุณกองบรรณาธิการสุดน่ารักของเราในวันนี้จากเอเวอร์ไวเนาะป๊อปปี้ นะครับสุดท้ายครับฝากไว้ด้วยนะครับ งานหนังสือในปีนี้บอกเลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอีกหลากหลายความสนุกที่เราจะขนมาตลอดสัปดาห์นี้ และในงานหนังสืออย่างแน่นอน แต่กิจกรรมจะมีอะไรอย่าลืมนะครับ ติดตามได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แจ่มใส ดอท คอม นะครับ Facebook ของแบรนด์ของเราเยอะแยะมากมาย Enter Books นะครับ Love มากกว่ารักและก็ Everwise นะครับ
เอเวอร์วาย
และยังไงกลับมาพบกับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ได้ จับตาดูไว้ดีว่าเราจะมีโปรโมชั่นหรือว่ามีเรื่องราวอะไรมาอัปเดต ให้กับแฟนๆนักอ่านชาวแจ่มใสนะครับ แล้วก็ย้ำสุดท้ายว่าในทุกโปรโมชั่นของเรานะครับ สามารถร่วมรายการกับพันธมิตรร้านค้าชั้นนำของเราได้ทุกร้านค้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาแฟนๆแจ่มใสไปก่อนแล้วมาพบกับความสนุกครั้งต่อไปกับเราได้กับแจ่มใสไป อีพบกันในหนังสือนะครับวันนี้สวัสดีครับ